พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 12-16 พฤษภาคม 2567 ไปรับชมกันเลย 12-13 พฤษภาคม 2567 ลมตะวันออกเฉียงใต้ลมใต้พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงบางแห่ง และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ โดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 22-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-39 องศาเซลเซียส 14-16 พฤษภาคม 2567 ลมตะวันออกเฉียงใต้ ลมใต้ที่พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีกำลังอ่อนลง ส่งผลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนลดลงโดยมีอากาศร้อนตอนกลางวัน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีค่ะ